สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ขับรถเดินทางอีกแล้วครับกับศรีสะเกษครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เดินทางกลับบ้าน เตรียมของเตรียมกระเป๋าเดินทางเรียบร้อยครับ วันนี้เดินทางสองคนกับลูกชายครับ ถ้าเกิดว่ากลับคนเดียวก็คือสิ เอามอไซค์ครับพอดีลูกชายอยากกลับน้ำครับก็เลยต้องเอารถ รถเก๋งกลับครับ ตอนนี้ก็เวลาเจ็ดโมงครึ่งครับ ได้เวลาออกเดินทางครับ มาครับมาเดินทางไปด้วยกันบ่ฮู้ว่า ทุกคนได้กลับคือกันบ่ครับ ที่แรกก็ว่าสิบ่กลับดอกพอดีคิดไปคิดมาก็อ้าวลูกชายว่าอยากกลับครับหยุดหลายมื้อ ค่อยๆไปครับตามสเต็ปผมคือเก่าครับ เว้นวรรคไปหลายเดือนครับบ่ได้เฮ็ดคลิปขับรถเดินทางกลับบ้านเพราะว่าก็บ่มีจังหวะบ่มีเวลาคือกันครับ มื้อนี้ก็ถือโอกาสเฮ็ดคลิปซะเลยครับ ขึ้นทางด่วนคือเก่าครับหน้าเซ็นทรัลพระรามสามครับ อยู่ถนนวิภาวดีครับ มุ่งหน้าดอนเมือง รถกะบ่ทัน ติดปานใดครับ ไปได้เรื่อยๆอยู่ ออกมาตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งพอกับลูกกับท่านกินข้าวเลยครับ
หิวข้าว
หิวข้าวแล้วเหรอ เดี๋ยวรอเข้าปั๊มลูก ลูกก็จมหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวไปพ่อปั๊มข้างหน้าเติมน้ำมันแล้วก็สิแวะกินข้าวกันครับข้าวเช้าบ่ทันตกถึงท้องอยู่ ตอนนี้ก็เวลาแปดโมงครับมาถึงหลักสี่ครับ
หิวข้าว
<laughs> ลูกชายบอกหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวอดไว้ก่อนลูกเดี๋ยว เนี่ยผลตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้าปั๊ม รถกลับไปเรื่อยๆครับหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบครับ
พ่อแม่แม่
แวะปั๊มเติมน้ำมันก่อนครับ จัดไปเต็มถังเลยล่ะ นะครับเอาเก้าหนึ่งเต็มถังครับ
เก้าหนึ่งเต็มถังนะคะขออนุญาตวางป้ายค่ะ
ครับผม
ลูกค้ามีบลูพาสไหมคะ
มีครับ
ชำระแบบไหนคะ
อ่าเงินสดครับ
ขอเบอร์บลูพาสหน่อยค่ะ
ศูนย์เก้าห้า
สองแปดห้าสี่ห้าศูนย์นะคะเป็นเก้าหนึ่งเต็มถังนะคะ
ศูนย์ ครับผม ครับผม
เก้าหนึ่งเต็มถัง เก้าหนึ่งเต็มถังอันนั้นเหรอพ่อ
ที่แรกก็กะว่าสิเติมเก้าห้าแล้วครับ แต่พอดีช่องเติมมันเต็มนะเลยเอาเก้าหนึ่งก็ได้ ลูกชายก็หิวแล้วฟ้าวแล้ว
หิว
เห็นเซเว่นแล้ว อดทนก่อน
ว้า
<laughs> หิวข้าว แปดโมงสิบแปดนาทีครับ ฮะซื้ออะไรบ้าง จะกินตอนนี้หรือว่ากินในรถ ฮะ
ไม่รู้
กินในรถ
กินได้
โอเค ไป เป็นไงอร่อยไหม
ครับ
แซ่บ
อืม
แล้วบอกว่าหิวข้าวทำไมกินไอ้นี่ก่อน
รู้ว่ามันยืดไหม
<laughs> นี่กินแฮมเบอร์เกอร์ครับผม ใส่ตัวนี้ไปก่อน กินแล้วก็จะออกเดินทางต่อครับ
ยำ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 
หลังจากที่กินยังรองท้องแล้วก็ออกเดินทางต่อไปครับ ตอนที่เขาปั๊มก็สังเกตว่ามีคนเดินทางกันพอสมควรครับ ขนของกลับบ้าน มอไซค์ อ่า มอไซค์สายทิพย์ก็มีคือกันครับ เห็นแล้วก็อยากอยากขับมอไซค์คือกัน
พ่ออยากพ่ออยากกินข้าว
เอากินเลยลูกกินเลยลูกเสบียงมีจัดเต็มเลย มุ่งหน้าสระบุรีครับ
อ
ความเร็วกะ
ร่อย
ไปได้เรื่อยๆครับ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยครับ ช่วงเทศกาล แต่ต้องไปรุ่นข้างหน้าครับ อ่า แถว หมวกเหล็ก แถวลำตะคองครับ ว่าสิติดบ่ ผมแล่นเส้นมิตรภาพ เส้น อ่า เส้นธรรมดาครับ บ่ได้ขึ้น เอ็ม หก เอ็ม หก ยังบ่ทันเคยขึ้นจักเทื่อ ตื่นเต้นครับ บ่แม่นหยังย้าน ย้านเวลาเข้าห้องน้ำย้านมันยากนะครับ มีเด็กน้อยมานำ แล่นข้างล่างสบายๆครับ ก็มีปั๊มก็จอดไปเรื่อยๆ แวะเข้าห้องน้ำไปเรื่อยครับ เทศกาลกลับบ้านปีใหม่คนอีสานบ้านเฮาก็เป็นความสุขหลายๆคนครับ จั่งใดเดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยครับ ค่อยไปค่อยมาอย่าประมาทครับ สำหรับผมก็บ่ค่อยไปเร็วดอก แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยเป็นบางเทื่อนี่แหละครับ ไปเรื่อยๆ แม่ก็พักตามสเต็ปเดิมครับ ไปได้ทั้งขับรถหรือว่าจะ เอ่อ ขี่มอไซค์ครับ ก็ ก็มักคือกันครับ นี่แหละครับ มอไซค์สงสัย กลับบ้านคือกันครับ สะพายเป้กระเป๋า เป็นความสุขครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสระบุรี
เย้
ตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงสิบสี่นาทีครับ แล่นรถมาได้แปดสิบแปดกิโลเมตร ก็ยังทำความเร็วได้เรื่อยๆครับ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยครับ กับบรรยากาศการเดินทางกลับบ้านปีใหม่ช่วงเทศกาลของน้าหมานครับผม โอ้เห็นเขาขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็คือม่วนอยากขับนำเขาครับ
ตายห่าไป
ไปเดินทางกันต่อไปครับ
บ๊ายบาย
แต่ครับมานี่ก็ เห็นไรเดอร์หลายคันแฮงครับ มาแบบคันเดียวๆหรือว่าเป็นกลุ่มก็มีครับ ความสุขของการเดินทาง บ่ว่าจะเป็น รถยนต์รถมอไซค์แต่ละก็เดินทางปลอดภัยกันสุผู้สุคนครับ ขอให้มีความสุขกับการเดินทางแล้วก็ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับ สระบุรีครับ รถกะ ถือว่ามาได้เรื่อยๆครับ บ่หลายปานใดหรือว่าเขาอาจสิ กลับไปก่อนแล้วก็บ่แน่ใจคือกันครับ แต่ก็ต้องรอเบิ่งข้างหน้าคือกันครับ ว่าสิมีรถติดบ่ แถว
รถติดบอก
แก่งคอยแถวลำตะคองทางนั้นครับ ตอนนี้ก็เก้าโมงสามสิบสี่นาทีแล้วครับ
พ่อไป
แล่นมาได้ร้อยสิบห้ากิโลตั้งแต่ที่พักครับ
กินหมอพ่อ
การเดินทางครับของแต่ละคนก็บ่คือกัน ไอ้ไรเดอร์ก็หลายคันครับบางคนก็สัมภาระเต็มคือกัน บางคนก็กระเป๋าเป้ใบหนึ่งครับ แก่งคอยถนนยังโล่งอยู่ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะมา ดูภูเขากันนะครับ
ก็อยากให้โล่งแบบนี้ตลอดก็คือสิดีครับ คิดว่าหลายๆคนเพิ่นอาจสิกลับก่อนเนาะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มื้อนี้ก็ยี่สิบเก้าครับ ยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ก่อนหน้านี้เห็นข่าวในเฟซ แถวนี้ก็ติดแล้วครับก่อนหน้านี้ สองสามมื้อ โล่งปูนครับโล่งโอ้โห ดีแฮงครับ ที่แรกคิดว่า สิติด โล่งแบบนี้ก็ดีครับขับได สบายๆครับ ไปถึงบ้านก็ก็สิบ่ได้เสียเวลาปานใดครับ ตอนนี้ก็สิสิบโมงแล้วครับ มาได้ร้อยสี่สิบกิโลครับ
สี่สิบโมงเหรอ
มาได้ร้อยแปดสิบโลครับ ปากซองครับ ปากซอง
เย้
ซ้ายมือครับของฝากครับ ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะเต็มเลย
เออขนมเปี๊ยะ
เปี๊ยะเต็มเลย
กินไหม ชอบกินไหมข้าวตังกินไหม
เดี๋ยวหนูจะเอาไปเปี๊ยะหัว
ฮะ <laughs> ความเร็วอะขับได้
หนึ่งร้อย
สบายครับ แปดสิบเก้าสิบร้อยร้อยกว่านิดๆก็ได้ครับ รู้สึกว่าเขาสิปิดทางไปเอ่อ เอ็ม หก ครับ
เอ็มร้อยไม่ใช่เอ็มหก
ไปเรื่อยๆครับ สบายครับ
เย้เย้เย้ใกล้จะศรีสะเกษแล้วจะได้กลับบ้านแล้ว
อ้าวเหรอ เห็นไรเดอร์เพิ่นเดินทางแบกกระเป๋าจั่งซี้ก็
อย่าเข้ามา
เออ อยากจะขับเหมือนเขาบ้าง ข้าวตัง ปีหน้าพ่อมาคนเดียวได้ไหม ขับรถกลับได้ไหม
ไม่เอา
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับ
ไปดู
ลูกบ่ยอมให้ขี่มอเตอร์ไซค์กลับ เดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ใกล้สิเข้าแถวๆลำตะคองครับ
ลำตะคองเขื่อน
ตามที่เห็นแหละครับ รถแล่นสบายครับ เห็นไหมข้างบนมีกังหันน่ะ
เย้เย้
เขาเรียกอะไรแถวนี้ เขายายเที่ยงหรือเปล่า
ขอยายเชียงเขาเขาเคยไปแข่ง
บ่แน่ใจกันครับ น่าสิแม่นบ่ครับผมก็บ่ทันเคยมาคือกัน
แข่งกัน
เห็นแต่ในรีวิวเขาครับ มีโอกาสก็อยากมาคือกันเขายายเที่ยง
เอาหมดไหม
ส่วนหนึ่งที่ให้รถข้างล่างโล่งก็คิดว่าเขาเจ้าแล่นข้างบนกันครับ ตะกี้ผมเบิ่งเห็นเขาเจ้าแล่นข้างข้างบนกันหลายคือกันก็ดีคือกันครับจะได้แบ่งเบาไปครับบ่ต้องมาแย่งกันแล่นคือสมัยแต่ก่อนครับ
แต่ก่อนเขาแย่งกัน
ใช่เมื่อก่อนเขามันเมื่อก่อนข้างบนยังวิ่งไม่ได้ลูกเมื่อก่อนยังข้างบนยังวิ่งไม่ได้ครับก็เลยวิ่งข้างล่างกัน
เขาแย่งกัน
ตอนนี้ข้างบนเขาวิ่งได้
แล้วสะพาน
แต่ว่าวิ่งข้างบน ต้องอันนี้นะเวลาจะเข้าห้องน้ำมันไม่ค่อยมีห้องน้ำไม่ไม่ค่อยมีปั๊มเหมือนข้างล่างนะ
ไม่ดีเลย พ่อฝั่ง
ผมก็เลยเลือกเล่นข้างล่างนี่แหละครับอาศัยว่าเพื่อ อ่า ปวดท้องเข้าห้องน้ำนี่สิเขาเซบอกเซเว่นครับง่าย ข้างบนบางเทื่อก็ย่านรถมัน แล่นเร็วแล่น ยัน
แลนชา
หลับในครับเออ ขับรถอย่างเดียวกับบางทีก็ ยันหลับในคือกัน
แล้วอะไรคือหลับใน
หลับในก็หลับไปแบบไม่รู้เรื่องไง เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุ
เสียชีวิต
โอ้รถข้างบนก็หลายขึ้นกันแสดงว่าเพิ่นไปแล่นข้างบนกันหลาย
โอ้ยเสียว เอ้านมหาย
สิบเอ็ดโมงครับเข้าสู่ถนนหมายเลขสองสี่ มุ่งหน้า คุณละครับ นางร่องปราสาทครับ
เดี๋ยวจะได้
ไปสุรินทร์ไปศรีสะเกษครับ
กลับศรีสะเกษแล้ว
ตอนนี้การแล่นมาได้สองร้อยยี่สิบสองกิโลครับ สภาพร่างกายก็ยังโอเคครับ ไปได้เรื่อยๆ ถามมาถึงถนนหมายเลขสองสี่นี่ก็คือ ผ่านช่วงที่รถติดมากครับ ส่วนมากรถที่ติดแถวลำตะคองแถวปากช่องครับแถวหมวกเหล็กแถวนั้นนะ แต่ว่าผ่านมาได้ก็คือ ขับได้ปกติครับ สิบเอ็ดโมงครับตอนนี้อยู่ถนนหมายเลขสองสี่ครับ มุ่งหน้า โชคชัยหนองกีนางรองไปตามลำดับครับ สภาพจราจรก็ตามที่เห็นครับขับได้สบาย ทำความเร็วได้ครับ ตอนที่สิออกมาจากกรุงเทพก็สิ่งที่กังวลก็คือว่ากังวลย่านรถติดครับ แต่ว่าเท่าที่ขี่มาก็คือ ก็แบบนี้ครับ ไปได้เรื่อยๆก็ถือว่าการจราจร ปกติครับ คิดว่าช่วงเวลาที่ติดนาทีก่อนหน้านี้คือจังหวะล่ะครับสองสามมื้อ ตอนนี้ก็แล่นมาได้ สองร้อยหกสิบสี่กิโลแล้วครับ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีครับ เดินทางมาได้สองร้อยหกสิบหกกิโลครับ ตั้งแต่จอดเติมน้ำมันอยู่ปั๊มล่าสุดก็ยังบ่ทันได้จอดพักครับ น้ำมัน ลดลงมา หนึ่งขีดครับ แล่นมาได้ประมาณหักจากของเก่าประมาณสองร้อยยี่สิบกิโลครับลดไปหนึ่งขีดครับ ตะกี้แล่นผ่านปั๊มมาวันวันที่จอดพักพอดีลูกชายหลับครับก็เลย ไปต่ออีกดีกว่า ไม่อยากรบกวนเพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิตื่นนะครับ อ๋อแม่นหยังน้อบัดทีนี้ อือ โอ้ยเนาะ โอ้ของหล่นครับ ตกใจหมด ว่าเป็นคนรถล้ม อ๋อครับ สัมภาระเพิ่นหล่นครับ ผมก็ตกใจหมดนึกว่า เกิดอุบัติเหตุเนี่ยครับคันนี้ครับ ก็ได้ก็ขอให้เดินทางด้วยเอ่อด้วยความระมัดระวังครับค่อยไปค่อยมาครับ ไปครับเดินทางต่อไปครับ ตอนนี้เที่ยงสามสิบห้านาทีครับถึงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สามร้อยสี่สิบสี่กิโลเมตรติดไฟแดงอยู่ครับ ก็ยังบ่ทันได้เข้าปั๊มนะครับยอมรับว่าเที่ยวนี้มาเรื่อยๆแต่ว่ามาได้ ไกลอีหลี ปกติ สิแวะปั๊มเรื่อยๆแต่ก็แปลกคือกันเที่ยวนี้คือจั่งขับรถได้ยิงยาวเลยครับ รู้สึกว่าสิเริ่มหิวข้าวแล้วครับ เดี๋ยวสิหาที่จอดก่อน ไฟแดงอีกแล้วไปบ่ทันพ้นเลยไฟแดงอีกแล้ว พอดีออกจากไฟแดงครับเห็นปั๊มอยู่นางรองพอดีแวะปั๊มก่อนครับโอ้สามร้อย สามร้อยกิโลเพิ่งแวะอีกปั๊มหนึ่ง เป็นไงลูก ปวดท้องกินหลาย โอ้
อืม
เดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำก่อนครับ พักรถก่อนจะเข้า กินข้าวอิ่มแล้วออกเดินทางต่อครับออกจากปั๊มปตท.นางรองครับมุ่งหน้าสู่จังหวัดศรีสะเกษต่อไปครับ
อยากอยากวิ่งเลยวิ่งวิ่งเลยวิ่ง
อยู่ในปั๊มกับรถหลายครับ แย่งที่จอดกัน แต่ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ครับกับการเดินทางช่วงเทศกาล ปีใหม่ครับ ที่มาได้ รถก็บ่ค่อยติด ขับได้สะดวกอยู่ก็ ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ เพราะว่า บางปีที่มานี่ก็โอ้ยติดคักบ่ว่าสิเป็นปีใหม่สงกรานต์นี่ เมื่อยก็เมื่อยเนาะ ปีนี้ถือว่าโอเคครับ ไปครับเดินทางต่อไปครับอีกประมาณ
เฮ้ย
สามชั่วโมงแล้วครับจึงสิฮอดบ้านครับ
เฮ้ยอย่า กัน
ประมาณสี่ สี่โมงแลงครับ เหลือระยะทางอีกประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบโลครับ
ช่วยด้วย
บ่ายสองครับ มาได้สี่ร้อยสิบห้ากิโลครับ มาถึงอำเภอปราสาทครับ อำเภอปราสาทก็สิมุ่งหน้า มุ่งหน้าเข้าสู่ อ่า เส้นเลี่ยงเมืองสุรินทร์ไปทางทิศตะวันออกมุ่งสู่จังหวัดศรีสะเกษครับ
เย่เย่เย่ ได้เป็นรูปกระดิ่งหมาน้อยแล้ว
บรรยากาศอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ
ได้เป็นรูปกระดิ่งหมาน้อย ขอบ ปลาทูน่า ได้แบบ
ออกจากกรุงเทพ เข้าสู่ต่างจังหวัดเนี่ย บรรยากาศมันสดชื่นครับ มันดี มันจั่งใดมัน
อยากได้ปลา
มันน่าอยู่นะครับ คือว่ามันบ่แออัดเนาะ ธรรมชาติ ต่างจังหวัด อีสานบ้านเราครับ ถึงแยกไฟแดงโรบินสันสุรินทร์ครับ ติดไฟแดง
โรบินสัน
ไฟแดงสามเที่ยวยังบ่ทันได้ไปอยู่ แป๊บเดียวก็ ติดอีก ก็เหลืออีก บ่โดนก็สิฮอดบ้านแล้วครับ อีกประมาณเจ็ดสิบแปดสิบกิโลครับ ตอนนี้ก็บ่ายสองสี่สิบหกครับ โรบินสันสุรินทร์
โรบินเสา
เนี่ยครับ
โรบินเสือ
มาฮอดบ้านโดยสวัสดิภาพปลอดภัยครับ ประมาณบ่ายสี่โมงครึ่งครับ มาฮอดครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมารับชมนะครับ มาฮอดบ้านเราช่วงนี้ก็บรรยากาศดีแรงครับ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ